ต่อไปเป็นการเลือกตั้งในคณะที่ 19 นะครับคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น และการบริหารราชการรูปแบบพิเศษครับขอเชิญสมาชิกเสนอชื่อครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายรัฐชัยโชคชัยวัฒนากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคภูมิใจไทย กับผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษจำนวน15ท่าน ดังต่อไปนี้ครับ ในสัดส่วนพรรคก้าวไกล 1. นางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพู 2. นายวีรนันท์หวดศรี 3. นางสาวปรัชญาวรรณชัยสืบ 4. ว่าที่ร้อยตรีสมชาติ เตชะถาวรเจริญ ในสัดส่วนพรรคเพื่อไทยจำนวน3ท่าน 1. นายเกษมอุปละ 2. นายพรเทพภูลศรีธนกูล 3. นายบุญแก้วสมวงศ์ ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวน4ท่าน 1. นางสาวมาริกา จิระพันวานิช 2. นาย คงกฤษ ฉัตรมาลีรัตน์ 3. นายพลพีสุวรรณชวี 4. นายนลินทร์คังผา ในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐจำนวน1ท่าน นางขวัญเรือนเทียนทอง ในสัดส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน1ท่าน นายเกียงยศสุดลาภา ในสัดส่วนพรรคไทยสร้างไทยจำนวน1ท่าน นายหรั่งธุระพล และ ในสัดส่วนพรรคชาติพัฒนากล้า นายประสาทตันประเสริฐครับขอผู้รับรองครับ
ครับขอบคุณครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีผมขอตามที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น และการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ 1. นางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพู 2. นายวีรนันท์ ฮวดศรี 3. นางสาวปรัชญาวรรณชัยสืบ 4. ว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญ 5. นายเกษมอุประ 6. นายพรเทพภูลศรีธนากูล 7. นายบุญแก้วสมวงศ์ 8. นางสาวมาริกาจิรพันธ์วานิช 9. นายคงกฤษฉัตรมารีรัตน์ 10. นายพลพีสุวรรณชวี 11. นายนรินทร์คลังผา 12. นางขวัญเรือนเทียนทอง 13. นายเกรียงยศสุดลาภา 14. นายหลังธุรพล และ 15 นายประสาทตันประเสริฐ
ครับขอบคุณครับต่อไป